สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของคุณ JK Review ที่นี่เรานำเสนอข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับอาวุธทางทหาร เฮลิคอปเตอร์ยานพาหนะของกองทัพและพลังทางอากาศอย่างละเอียดและครบถ้วน วันนี้เราจะพูดคุยอย่างเจาะลึกเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์รัสเซียชื่อดัง Mi-35M Hind-E ที่กองทัพไทยเตรียมนำเข้าประจำการในปี 2026 เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการโจมตีที่ทรงพลังเพียงอย่างเดียว แต่ยังสามารถทำภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการลำเลียงกำลังพลการอพยพทางการแพทย์และภารกิจค้นหาและกู้ภัย Mi-35M Hind-E ได้รับฉายาทั่วโลกว่ารถถังบินได้เพราะอาวุธที่ทันสมัยความเร็วความคล่องตัวและระบบป้องกันที่แข็งแกร่งทำให้มันเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่อันตรายและมีประสิทธิภาพที่สุด เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้พัฒนามาจาก Mi-24 Hind แต่ Mi-35M ได้รับการอัปเกรดหลายด้านไม่ว่าจะเป็นอวิโอนิกสมัยใหม่ ระบบนำร่องวิธีป้องกันความร้อนรวมถึงเครื่องยนต์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้นทำให้มันโดดเด่นในสนามรบจุดแข็งที่สุดคือความสามารถหลายบทบาทหมายความว่ามันสามารถทำได้ทั้งการโจมตี การป้องกันการลำเลียงทหารและการอพยพผู้บาดเจ็บในภารกิจเดียว ไม่เพียงแต่เป็นภัยคุกคามต่อศัตรูบนพื้นดิน แต่ยังสามารถต่อสู้กับภัยคุกคามทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านอาวุธ Mi-35M ถือว่าอยู่ในระดับโลกติดตั้งปืนกลคู่แฝดขนาด 30 มิลลิเมตร ที่สามารถทำลายเกราะหนักของศัตรูได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังใช้ขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถี ATGM 9M120 อาตากาที่มีประสิทธิภาพสูงในการโจมตีรถถังและยุทโธปกรณ์หุ้มเกราะหนัก อีกทั้งยังติดตั้งจรวดไม่ประวิถี Anti Rocket Pod อย่าง S8 และ S13 ที่สามารถสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง รวมไปถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศอีกลาวีสำหรับรับมือเป้าหมายที่บินต่ำหรือเฮลิคอปเตอร์ของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งหมายความว่า Mi-35M สามารถจัดการทั้งศัตรูบนดินและบนอากาศได้อย่างสมบูรณ์ ด้านสมรรถนะก็โดดเด่นไม่แพ้กันเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้บินได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีรัศมีการรบประมาณ 450 กิโลเมตรเหมาะสำหรับปฏิบัติการระยะไกลความสูงปฏิบัติการสูงสุดอยู่ที่ 5,400 เมตรทำให้สามารถใช้งานได้ดีในพื้นที่ภูเขาสูงหรือภูมิประเทศที่ยากลำบาก Mi-35M ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ฟคู่แบบ TV 3-117 วีมาหรือ VK2500 ที่ให้สมรรถนะยอดเยี่ยมในทุกสภาพแวดล้อมมอบความเสถียรความเร็วและความคล่องตัวสูงเครื่องยนต์เหล่านี้ทนต่ออุณหภูมิสูง สภาพอากาศเลวร้ายและการบรรทุกหนักซึ่งมีความสำคัญมากในการปฏิบัติการรบ ในด้านความปลอดภัย Mi-35M มีกรอบป้องกันห้องนักบินและเครื่องยนต์ รวมถึงระบบถังเชื้อเพลิงป้องกันการระเบิดหรือติดไฟในกรณีอุบัติเหตุ มีระบบกดสัญญาณอินฟราเรดเพื่อต่อต้านขีปนาวุธนำวิถีด้วยความร้อนอีกทั้งยังติดตั้งระบบ Night Vision และ Thermal Imaging ช่วยให้ปฏิบัติการได้แม้ในเวลากลางคืนหรือสภาพอากาศเลวร้าย ระบบเหล่านี้ทำให้ Mi-35M มีโอกาสรอดสูงและกลายเป็นภัยคุกคามร้ายแรงสำหรับศัตรู ลูกเรือและความสามารถลำเลียงก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเฮลิคอปเตอร์นี้ขับโดยนักบิน 2 คน คือ 1 นักบินและ 1 เจ้าหน้าที่อาวุธ นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกทหารติดอาวุธได้ 8 นายและรองรับการลำเลียงผู้บาดเจ็บบนเปลสนามได้ ซึ่งหมายความว่า Mi-35M ไม่เพียงแค่โจมตีได้แต่ยังช่วยปกป้องและสนับสนุนทหารในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณสมบัติพิเศษของมันยังรวมถึงอวิโอนิกและระบบนำร่องที่ทันสมัย ซึ่งช่วยให้เลี่ยงภัยคุกคามและเพิ่มโอกาสความสำเร็จของภารกิจ ระบบบัญชาการและควบคุมที่ล้ำสมัยช่วยให้นักบินและเจ้าหน้าที่อาวุธตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว และปรับกลยุทธ์ที่เหมาะสมในการต่อสู้ กองทัพไทยจะบรรจุ Mi-35M เข้าประจำการในปี 2026 เพื่อยกระดับขีดความสามารถทางอากาศและความคล่องตัวในสนามรบ ไม่เพียงเพราะอาวุธที่ทรงพลังแต่ยังรวมถึงความเร็วความคล่องแคล่วและระบบป้องกันที่แข็งแกร่งทำให้มันเป็นการเสริมกำลังที่สำคัญ ราคาของ Mi-35M ในตลาดโลกอยู่ที่ประมาณ 15-20 ล้านดอลลาร์ แต่สำหรับกองทัพไทยอาจมีการเจรจาข้อตกลงพิเศษเพื่อให้ได้เงื่อนไขที่ดีที่สุด การเข้าประจำการของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้จะทำให้กองทัพไทยมีขีดความสามารถด้านการป้องกันและเทคโนโลยีขั้นสูงยิ่งขึ้น Mi-35M Hind-E หรือรถถังบินได้คือเฮลิคอปเตอร์ที่รวมความแข็งแกร่งทางเทคนิคและพลังการรบเข้าด้วยกัน มันไม่เพียงเป็นภัยต่อศัตรูภาคพื้นดิน แต่ยังต่อกรกับศัตรูทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเร็วความคล่องตัวการป้องกันที่แข็งแกร่ง และความสามารถทำภารกิจหลากหลายทำให้มันเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ระดับโลกอย่างแท้จริง การเข้าประจำการของมันในกองทัพไทยจะเป็นการเพิ่มศักยภาพครั้งสำคัญและมีบทบาทมากในพานกิจการรบในอนาคต นี่คือการวิเคราะห์อย่างละเอียดเกี่ยวกับ Mi-35M Hind-E รถถังบินได้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง JK Review เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์ทางทหาร อาวุธและยานพาหนะของกองทัพใหม่ๆอยู่กับเราเพื่อรับรู้ข้อมูลเทคโนโลยีล่าสุด ความก้าวหน้าทางการทหารระดับโลก และข่าวสารสนามรบก่อนใคร